สวัสดีครับ เราจะมาต่อในเรื่องการพูดนำเสนอหน้าห้องนะครับ วันนี้ก็จะพูดถึงการนำเสนอข้อมูลให้คนอื่นเข้าใจได้อย่างมีระบบระเบียบอ่าอันนี้ก็ผมได้เข้าเรียนในคอร์สของอาจารย์นะครับ ชื่ออาจารย์วิสรุตเคหสุวรรณนะเจ้าของเพจคิดด้วยภาพนะครับ วันนี้ก็เลยเอาเนื้อหาที่ไปเรียนกับแกเอามาพูดให้ฟังนะอาจจะไม่ได้โชว์เป็นสไลด์นะเพราะว่าอาจจะติดเรื่องของลิขสิทธิ์ต่างๆนะครับ ก็ให้เครดิตทางอาจารย์เขาไว้นะใครสนใจก็ไปเรียนได้นะครับ ทีนี้การนำเสนอข้อมูลให้คนอื่นสนใจเนี่ยหรือเป็นระเบียบระบบเนี่ยมันมันจะต้องมีการวางแผนนะคือเรื่องของการพูด flow อะไรต่างๆ การความเป็นธรรมชาติก็เป็นเรื่องหนึ่งนะเป็นเรื่อง skill ในการพูด แต่ว่าการเตรียมเนื้อหาให้มันสอดคล้องก็เป็นสิ่งที่มีความสำคัญไม่แพ้กันนะจะเป็นอีกก้อนหนึ่งทีนี้ระบบที่ทางอาจารย์เขาแนะนำมาเนี่ยเรียกว่าพูม่า รู้จักพูม่าไหมไม่ใช่รองเท้านะแต่เป็นเสือพูม่า เสือมันก็จะมีลักษณะของมีหัวใช่ไหมครับ มีโครงที่เป็นตัว มีขา แล้วก็จบท้ายด้วยหาง นะ การ structure หรือว่าการวางระบบการนำเสนอเนี่ยมันใช้แบบลักษณะของเสือแบบนี้ได้ นะเดี๋ยวจะเริ่มให้อธิบายให้ฟังนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ ก็จะขออนุญาตเริ่มจากหัวก่อน อ่าหัวคืออะไรหัวเสือนะ ก็คือ main idea หรือว่า เขาเรียกว่าใจความสำคัญนั่นเองที่จะต้อง สื่อสารนะซึ่งตรงนี้มันก็คือส่วนที่เป็นส่วนเปิดในการพูด ถ้าจำได้ในคลิปก่อนๆในการพูดเนี่ยการเปิดหัวเนี่ยสำคัญมาก มันต้องเขาเรียกว่าดึงความสนใจให้คนเนี่ยเรียกว่าอยากที่จะฟังเราต่อแบบเขาเรียกว่า stunning opening หรืออะไรอย่างเงี้ย นะครับก็เดี๋ยวไอ้เทคนิคต่างๆ เดี๋ยวจะค่อยๆแบบอาจจะมีเป็นทำเป็น short ออกมาเล่าสั้นๆสั้นๆแล้วกันนะอันนี้เอาเล่าโครงก่อนหัวเนี่ยจะต้องชัดเจนว่าเราจะพูดถึงเรื่องอะไรนะครับอ่าโดยที่จะต้องมีการวิเคราะห์ถึงผู้ฟังมาก่อนนะ ต้องเข้าใจว่าผู้ฟังเขาเนี่ยมีความรู้พื้นฐานระดับไหน หรือว่าเขาต้องการแบบไหนก็ต้องปรับให้มันเข้ากับ ไม่ใช่แบบเป็นนำเสนอผู้บริหารแล้วเปิดหัวด้วยเรื่องแบบที่มันดูไม่จริงจังอะไรอย่างเงี้ยก็อาจต้องเปิดด้วยเรื่องที่แบบผลกระทบที่มันรุนแรงอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็นี่คือหัวนะครับ หัวเสือ ต่อมาคือลำตัวนะลำตัวเนี่ยก็คือ main storyline หรือว่าโครงเรื่องหลักนั่นเองนะ ก็คือบางทีเราเราไปเล่าแบบมันมันไม่รู้จะไปไหน อันนี้คือโครงเรื่องที่เราจะไป เราต้องบอกว่ามัน อาจจะมี point หนึ่ง point สอง point สามที่เรากำลังจะบอกอันนี้คือ point หลักเช่น เปิดหัวมาว่า เราต้องทำสินค้าใหม่แล้วเพราะสินค้าเก่าไม่ดีนะวิธีการที่จะทำสินค้าใหม่โอ้ยเสียงหายแล้วขออภัย ก็ต้อง อ่ามีอะไรบ้างนะ ข้อดีของสินค้านี้มีหนึ่งนะชนะตลาดสองนู่นอะไรอย่างเงี้ยนี่คือนี่คือ main idea หลักที่จะต้องวิ่งไป ทีนี้ตัวขาขาของเสือที่มันมันจะล้ออยู่กับล้ออยู่กับตัว main idea นะเช่น main idea นี้โทษทีไม่ใช่ main idea storyline หลักนี้ปุ๊บก็จะมีขาหนึ่งมา storyline สองก็จะมีขาที่สองไอ้ขาเนี่ยคืออะไร คือเขาเรียกว่าการขยี้หรือว่า supporting ideas ก็คือมี main มีมี storyline หลักที่เป็นไอเดียอยู่แล้ว ก็ต้องมีการขยี้มีการเล่าตัวอย่าง มีการชี้ให้เห็นถึงความสำคัญที่อยู่ใน main idea อันนั้นๆ storyline หลักอันนั้นๆไม่ใช่แบบขยี้ไปทางอื่นมั่วมั่วมั่วซั่วๆอย่างเงี้ยนะครับ ก็คือพอขยี้เนี่ยคนก็จะจำได้อ๋อมันบางทีเราเล่าไปเป็น bullet มันก็จะเหมือนวิชาการเนาะแต่ว่าถ้ามันมีการขยี้เนี่ยมันก็จะเรียกว่าน่าสนใจแล้วก็คนก็จะจำจำ feeling จำไอ้ตัวอย่างที่เราพูดนี่แหละนะครับ แล้วก็พอลำตัวหางเรียบร้อยจบที่โทษทีไม่ใช่หางขาเรียบร้อยแล้วไปจบที่ไหนที่หางนะครับ หางก็คือ one last hook ก็คือสรุปเรื่องแล้วก็จบให้สวยเหมือนแบบเชิดเชิดเลยเหมือนเชิดหางอะไรเงี้ยคือจะต้องเรียกได้ว่ามีการขมวดปมหรือว่าเรียก call to action ว่าอยากให้ผู้ฟังเนี่ยตอบสนองกับเรื่องนี้ยังไงนะครับ อันเนี้ยก็แล้วที่ที่สำคัญคือต้องทำให้จดจำให้ได้คือเขาจะบางทีก็จะพูดแบบ ถ้าคุณจำอะไรไม่ได้เลยเนี่ยจำไอ้หางนี่ให้ได้ละกันอะไรเงี้ยเนี่ยอย่าลืมนะครับนี่คือ structure ในการเราไปวางแผนเขียนชาร์ตออกมาได้เลยว่า หัวของเราคืออะไรลำตัวโครงเรื่องหลักการขยี้ที่เป็นหางแล้วก็จบท้ายการขยี้ที่เป็นขาโทษทีแล้วก็ไอตัวหางที่จะจบที่มันสวยให้คนจดจำเนี่ยมันจะเป็นยังไงได้บ้าง อันนี้คือการเขียนออกมาให้เป็นระบบ แล้วคนที่ฟังเราก็จะสามารถเข้าใจได้อย่างเป็นระเบียบแน่นอน ครับผม